พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการจัดโครงการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด OTOP Product Champion จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการ คัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด OTOP Product Champion จังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยมีนางสาวสุขนันทิพย์ศรีสมวงศ์พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ณ ศูนย์ประชุม Move Event Center ห้อง Move One ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะอนุกรรมการดำเนินการคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ พัฒนาการอำเภอผู้อำนวยการกลุ่มงาน เจ้าหน้าที่พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการ และมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่สมัครเข้ารับการคัดสรรจำนวน หนึ่งร้อยสาม ราย หนึ่งร้อยหกสิบแปด ผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยแยกเป็น ห้า ประเภทดังนี้นะคะ ประเภทอาหาร สามสิบสอง ราย จำนวน หกสิบสอง ผลิตภัณฑ์ ประเภทเครื่องดื่ม สาม ราย จำนวน ห้า ผลิตภัณฑ์ ประเภทผ้าเครื่องแต่งกาย สามสิบสาม ราย จำนวน ห้าสิบ ผลิตภัณฑ์ ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก ยี่สิบสอง ราย จำนวน ยี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์ และประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร สิบสอง ราย จำนวน ยี่สิบสาม ผลิตภัณฑ์นะคะ สำหรับการคัดสรรสุดยอด หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ เป็นการกลั่นกรองให้ค่าคะแนนส่วนกและขอในระดับจังหวัด แล้วส่งผลไปคัดสรรให้ค่าคะแนนส่วนคอในระดับประเทศ ทั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากภาคราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา ภาคีเครือข่าย องค์กรชุมชน สื่อมวลชนในการสนับสนุนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ร่วมเป็นคณะทำงาน พิจารณาคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดค่ะ
สวัสดีค่ะ สุนันทิพย์ศรีสมวงศ์พนักงานจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะ การคัดสรรสุดยอด หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยนะคะ หรือว่า OTOP Product Champion นะคะ หรือที่เรียกว่าการคัดสรรดาวของตัวผลิตภัณฑ์ OTOP ของเรานะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการคัดสรรในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการ พิจารณาคัดเลือกตัวผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการในจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมดนะคะที่มาลงทะเบียนไว้กับเรานะคะเพื่อที่จะส่งผลการพิจารณาเนี่ยหลังจากที่จังหวัดพิจารณาคัดเลือกในระดับจังหวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งผลการพิจารณาคัดเลือกไปให้ระดับกรมพิจารณานะคะแล้วก็จะมีการประกาศดาวสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งจะมีตั้งแต่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะคะก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ประกอบการเรา ลงสมัครคัดสรรทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามผู้ประกอบการนะคะจำนวนสองร้อยหกสิบแปดผลิตภัณฑ์หนึ่งเออหนึ่งร้อยหกสิบแปดผลิตภัณฑ์ค่ะที่จะที่ได้มาร่วมคัดสรรในปีนี้นะคะก็ วัตถุประสงค์ของการคัดนะคะก็คือจุดมุ่งหมายหลักก็คือเพื่อพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีมาตรฐานและก็มีคุณภาพ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ